สายันสวัสดิ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม Lone Survivor หนีตายอพาร์ตเมนต์สยองขวัญอีกครั้งนะครับ มาเราก็ไปลุยกันต่อเลยกับชายมีผ้าปิดปาก เท่าที่ผมไป ศึกษาดูนะครับ รู้สึกว่าหนุ่มน้อยคนนี้จะเป็นหวัดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโรคเรื้อนโรคอะไรหรือเปล่า มารู้สึกว่าวันนี้ผมนอนนานเหลือเกินเอาเฮ้ยปวดตายจริงๆลุยกันต่อเลยครับ ได้กรีน ยา มันเป็นยาครับมันเป็นยา โอเคเราไปลุยกันต่อเลย อันนี้ผมลืมครับผมไม่ได้สังเกตมันคือแบตเตอรี่ครับ แล้วก็หลังจาก part ก่อนที่เราได้กุญแจห้อง 206 bedroom นะครับเราก็มาไขเลยครับ ดูซิว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นครับ ไม่รู้คืออะไรครับเก็บไว้ก่อนครับ กระสุนปืนโอ้เยี่ยม ไม่มีอะไร บล็อกอะไรวะ อ๋อเป็นไฟ ไฟฉายเรามี20กระสุน10นัด กระสุนสำรอง13นัดแบตเตอรี่3ยาอีก2เม็ดโอเค มืดจังเลย มืดจังเลยมันมีอะไรอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้อะไดอารี่อีกแล้ว ทำไมเก็บไดอารี่ได้บ่อยจัง โอเคเปลืองไฟ ก็ ห้องเราเองครับ อ้าวรองเท้าดูดิฉันรองเท้ามันไม่ใช่ของฉันนี่ ใครกันนะ โอ้ไม่มีทาง ฉันก็เลยจะเปิดมัน อะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้อ้าวกูเปิดไม่ได้เนี่ย น้ำรั่วนี่ช่ำกับปลาทำไม่ดีนะเนี่ย โอ้ยมันจะยุ่งอะไรกับกำแพงตรงนั้นมากมาย ก็เราไปลุยกันต่อเลยครับ เราต้องไปตรงไหนวะ ฉันจำเป็นต้องกินบางอย่างรู้สึกมันจะหิวนะครับก็ ทุกครั้งที่เรา save อะครับมันจะขึ้นวันใหม่แล้วก็ตัวละครจะเริ่มหิว ก็มีเหนื่อยบ้างก็อย่างที่เห็นใน part ก่อนนะครับหิวหิวต้องกินครับ โอ้ยังว่าอยู่ กินอันนี้ไปก่อนแล้วกันมันคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะคงเป็นขนมอ่ะ กินเข้าไปเลย งม แซ่บอีหลี ได้ที่ ไปลุยกันต่อเลย หาทางหนีเอาชีวิตรอดจากอพาร์ตเมนต์สยองขวัญแห่งนี้อยู่คนเดียวอยู่ลำพังรู้สึกผมหว่าเหวมากๆโอเค ยังมีจุดที่เรายังไม่ได้สำรวจเยอะแยะเลยนะครับ โอเคโอเคโอเค อันนี้ห้องที่มันจัดปาร์ตี้แดนแล้วก็ตายหมู่กันนะครับนี่ จาก part ก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกตัวเอกว่าอะไรนะครับเพราะไม่รู้มันชื่ออะไรแต่รู้อย่างเดียวว่ามันป่วย อะไรเนี่ย อุ้ยเปิดได้ด้วยรู้อะไรวะ อย่างนี้มันต้องเข้าไปดูโอ้โหโอ้โหปึ๊บชักปืนก่อนเลยครับ เอ้ยเอ้ยโดนยิงพัง โอ้ยไม่ใช่โดนยิงโดนต่อย นี่ผมชอบเสียงเปลี่ยนกระสุนเกมนี้มากเลยมันได้ใจมาก โอ้ ปึ๊บเปิดเข้าไปครับโอ้ รู้อะไรเนี่ย นี่มันต้องเข้าไปดูว่ามีอะไร อะไรเนี่ยอย่าแย้งจัง นี่มันอะไรเนี่ย สงสัยจะมีรูอยู่ข้างในแต่ว่ามีบางอย่างกั้นไว้เราต้องหาอะไรมาตัดซะแล้วโอ้ เปิดดูโอ้ปริศนานะครับปริศนาอีกอย่างหนึ่งของเรามันคืออะไรเนี่ย เอ้า ไอห้องนั้นเราเข้าไปแล้วมันยังขึ้นปริศนาอยู่วะ เออช่างเถอะ โอเคของกินของชอบของครอบครัวนะครับ โอเคไม่มีอะไรประตูก็เปิดไม่ได้ คือเราต้องไปหาอะไรมาตัดไอ้หยีๆนั่นแหละครับ อ้าวเปิดไม่ได้อ้าวเปลือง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  ต้องหาทางต้องหาทางครับอยู่คนเดียวเหงาจังว้าเหวมากๆเลย ฮังโอ้มึงหิวมึงหิวอะไรวะกูก็เพิ่งให้มึงกินไปเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน ผมอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค ได้ยินเสียงอะไรปอแปะปอแปะ โอเค ลองย้อนกลับไปดูว่ามีอะไรให้เราทำอ๋อไม่ใช่ ย้อนกลับไปทางนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสไลด์หนอนไหมครับสไลด์หนอนไปคือกระสุนเป็นกระสุนกับอาหารเป็นสิ่งที่มีค่าในเกมนี้นะครับ ทางที่ดีคือรักษาไว้ถ้าไม่จำเป็นอย่าฆ่าครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วเอ๊ะเอานี่มันทางที่เรามานี่หว่า ประตูนั้นเรายังไม่ได้สำรวจนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เฮ้ยเอ้ย บ้าจริงบ้าจริงบ้าจริง <laughs> ตั้งปืนอย่างดีลืมว่ากดยิงยังไง <laughs> คิดได้ไงวะฉันจำเป็นต้องการอาหารอ๋อกินกินก็กินครับ แหมรู้สึกจะหิวบ่อยเหลือเกิน เอาถั่วไปกินก่อนแล้วกัน ถั่วกระป๋องถั่วกระป๋อง เฮ้ย ปังปังปัง ยี่ ยี่ยี่ยี่ตะกี้ไม่ทันตั้งตัวตะกี้กดตั้งปืนเป็นแต่กดลืมกดยิงโอ้ยทำไม กูป่วยแล้วมึงยังรังแกกูอีกเลยเนี่ยกระดึบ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 ตายยังว่าซ้ำดีไหมเปลืองกระสุนไม่เอาดีกว่า อ้าวเราเจออะไรด้วยเดี๋ยวต้องเปิดไฟดูก่อน ที่นี่ก็แก๊สหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จักจ่ายค่าแก๊สเลยนะเนี่ยหอเนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ยเราได้กรรไกรแล้วรู้สึกกรรไกรเอาไปตัดนะเนี่ย เก่านะเนี่ยที่นี่มันเก่ามากเลยแล้วก็เขียนอะไร no อะไรสักอย่าง ฝีมือใครเนี่ยเด็กกราฟป่ะเด็กกราฟตี้ no alter solution แปลว่าเชี่ยอะไรก็ไม่ทราบใครเป็นคนเขียนวะ แล้วมันต้องการให้เราทำอะไรกันแน่งงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเปลือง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 ไป เอ๊ะ ขยับสิเว้ย <laughs> ปึ๊บปึ๊บ ต้องฆ่ามันอยู่ดีว่ะ ปึ๊บซ่อน ยังไงก็ต้องฆ่ามันวะ ช่างเถอะฆ่าก็ฆ่าวะ ปัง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  ปัง โอ้อ๋อต้องยิงที่หัวว่ะ บ้าจริงไม่อยากจะเปลืองกระสุนเลยนะเนี่ย เฮ้ยไอ้พวกนี้ไม่เกรงใจผมบ้างเลยกระสุนไม่ได้หาง่ายๆนะเฮ้ย มันมีอะไร โดให้หมดครับโดให้หมดอะไรที่เราโดได้เราโดหมดครับ เอ๊ะห้องนี้เราไม่เคยเข้าเหรอวะ ไม่ยักก็รู้มาก่อนว่าห้องนี้ไม่เคยเข้า โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เก็บอะไรได้วะโน้ตเก่าๆอย่างหนึ่ง เข้าไปเรื่อยๆสำรวจครับโอ้โหห้องนี้มืดมากอ๋อไอ้รูนี่เอง โอ้ย มันเป็นที่เปิดกระป๋องหรือเปล่าวะอ๋อที่เปิดกระป๋องแจม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนได้กินแน่ได้กินแน่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ รสดีขึ้นเยอะdelicious ในสุดมึงก็ได้กินแล้วสมใจมึงแล้วดิ มองไม่เห็น ต้องเปิดไฟ พอเปิดแล้วก็ปิดมันไม่มีอะไร เดี๋ยวตะกี้ผมมาจากทางไหนวะ งงทางเดี๋ยว ต้องทางนี้แน่ๆเลย ไม่ใช่เว้ย ประตูนี้เปิดไม่ได้ ประตูนี้เปล่าวะ อ๋อที่เราต้อง โอ้โจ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 รอก่อน รอก่อน รอก่อน รอก่อนครับ รอก่อน คือกระสุนเราเสียไปเยอะให้กับ2ตัวแล้ว 2เปล่าวะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ต้องค่อยๆตะลุยไปครับ มันแบบแนวเอาชีวิตรอดครับ ผมว่ามันก็เป็นเกมที่สนุกดีครับ เล่นมา2ปางนี่ผมชอบ ปึ๊บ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  ไปลุยกันต่อเลย โอเค นี่ครับ เหมือนบ้านตัวเองครับ เดินด้วยความชิล คือยังไงเราต้องย้อนกลับมาอยู่ดี โอเค ตอนนี้เราได้อุปกรณ์ที่จะตัดได้แล้ว อุปกรณ์อยู่ไหน ตัดเลย โอ้โห เสียงได้ใจมากเลย โอ้โห เสียง โอ้ย ออกแนวน่ากลัวนะเนี่ย ไป เราไปลุยกันต่อเลยกับชายปิดปาก ชายผ้าปิดปาก เราไม่สามารถเปิดได้ อ้าว เป็นระเบียงแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ no more monster in here อาจจะมี monster อยู่ในนี้ก็ได้ มันมีไหมล่ะ ปึ๊บ ต้องเปิดไฟ อ้าว เจออะไร โซดากระป๋อง นี่คือ coffee ปิดไฟก่อน เปลืองครับ เปลือง เราเหลือแบตเตอรี่ไฟเท่าไหร่วะ 68% กระสุนอีก แบตเตอรี่ เอ้า กระสุนเหลือ10นัดสุดท้าย เจ๊เช่ สวยแล้วไง เรามีเนื้อไว้ล่อนี่หว่า กูจะฆ่ามันทำไม แบตเตอรี่ก็เหลืออันเดียว โอ้ย ต่อไปต้อง ยิงอย่างมีเหตุผลครับ อ้าว เราเจอกระจกแล้ว โอ้โห มันสิ่งหายไปที่นี่เนี่ย โอเค เราได้กระสุนปืนครับ แฮนด์กัน เย่ไป โอ้โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้มันพุ่งเหลาใส่เลยเว้ย โอ้นี่ก็พุ่งเหลาใส่ โอ้ยบ้าเอ้ย พวกมึงพุ่งใส่กูหมดเลยอ่ะ เปิดไฟดิ เอ้า เฮ้ย ใครอ่ะ โอ้ยแสบตา คุยกับเธอ เฮ้ย นี่เธอที่เราขโมยโดไฟฉายใช่เปล่า เราขอโทษ เราไม่ได้เจตนา เราจะเก็บมาคืน แต่จริงๆกูขโมยอะไร มาทำอะไรที่นี่อ่ะ วันนี้ไงยังไง คุณโอเคหรือเปล่า โอ้โห พระเอกมาก มึงไม่ถามกูเลย กูคนเล่นเนี่ย กูโอเคหรือเปล่า กูเล่น โอ้โห ตะกี้ก็โดนดัก อะไรเนี่ย คุณเป็นใครอ่ะ ทำไมคุณถึงมาที่นี่อ้าวถามกูเหรอกูก็หาทางออกไงครับพี่ถามมาได้คิดว่ากูมาเดินจ่ายตลาดแล้วไง จะไม่ต้องการให้คุณหาฉันเอ้ากูไม่ได้หามึงคือกูเดินมาเจอเองไม่เกี่ยวอย่าลงตัวเองสิคุณแม่สวยหรือเปล่าไม่รู้ผมบางเนี่ย อ๋อไม่ชอบไม่ชอบนี่ไม่ชอบสิ่งที่กูทำเอ้า ไม่ได้อยากให้ชอบ คุณหมายความว่าอะไรอ่ะ ฉันไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนใช่ไหม หรือเปล่าวะ คุณเป็นใครอ่ะ ถามไม่ตอบเย้ถูกต้องแล้วเอ้ากูเคยอยู่ที่นี่เอ้ยมันเคยอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ฉันคนเดียวเอ้า โซแต่กูอยู่คนเดียวนะกูว่าเวมากๆเลยอะไรอะไรอะไรฮึฮึฮึโอ้โอ้ตัวเหี้ยอะไรโอ้ไม่ปวดตาโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โอ้ what's word is with me มีเหี้ยอะไรโอ้กูตาฝาดแสบตา เจอพลังแสงอาทิตย์เบจิต้าหรือเปล่าไม่ใช่ตอนนั้นต้องกูรูลิน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีอะไรอยู่ที่พื้นด้วยเก็บซะเลยอ่านไหมเรื่องอะไร เราไม่เน้นอะไรครับเราเน้นแบบชีวิตจริง survival survival โอ้ยกูติดอะไรวะเนี่ย กูติดอะไร เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย โอ้ยแสบตา รู้สึกว่าปฏิกิริยาของตัวละครเริ่มแปลกๆมีแสบตาด้วย สงสัยต้องกลับห้องซะก่อนครับ กลับอพาร์ตเมนต์เราก่อน สำหรับ sleep ก่อนครับ sleep หลับก่อนดีกว่าวันที่3แหม่สำหรับ part ที่2นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับมาตะลุยกันต่อใน part ที่3กันเลยกับนายชื่ออะไรวะ <laughs> มันชื่ออะไรวะลืมมันไม่มีชื่อนี่หว่าไม่บอกชื่อเราด้วยว่ะกันเด็กน้อยผ้าปิดปากเป็นไข้หวัด2009ไข้หวัดนกไข้หวัดอะไรไม่รู้ไข้หาไข้เหวอะไรก็เชิญติดตามชมกันต่อไปว่าเขาจะเอาชีวิตรอดจากอพาร์ตเมนต์นี้ได้หรือไม่ ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสายสวัสดีครับผม